ต้องขอกราบสวัสดีกันนะครับกันทุกท่านพบกับรายการ The Daonuea Gamer นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับ อ่า วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ใน อี พี ที่ สี่ นะครับผม อยู่ใน อี พี ที่ สี่ หรือ อี พี ที่ สาม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อี พี แรกก็คือเปิดงานนะครับ อี พี ที่ สอง ก็คือบ้านหลังนี้นะครับ อี พี ที่สาม ก็คือกระโดดอันนี้นะครับ อี พี ที่สี่ ก็คืออันนี้นะครับ อือหือ ทางรถไฟ ยาวเอียดเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ ปั๊บ แล้วก็ปิดนี้ก่อน เอาละ ถ้าใครหากชอบดูคลิปนี้ช่วยกดไลค์ ช่วยกดแชร์ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปใหม่ๆ คุณอยากดูกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ถ้าหากกดไลค์แล้วนะครับ ก็ช่วยกดอีกกระทืบกระทืบเลยนะครับ กระทืบเลย อ่า อ่า จะขึ้นรถไฟยังไงล่ะครับ อ่าฮะ นี่นะครับ ขึ้นรถไฟ เอาล่ะ พร้อมแล้วก็ไปกันเลย วู้ฮู้ นี่นะครับ ก็จะเลี้ยวมา เลี้ยวมา เลี้ยวมา ก็หมุน หมุน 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 ก็นี่แหละครับ อือหือ อือหือ ปึ๊บ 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 ด้วยนี่นะครับ นี่ นี่แหละครับ ผมสร้างมา อือหือ หมุนติ้ว ติ้ว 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 เหมือนกับ ดี เอ็น เอ เลยนะครับ จะคล้ายๆกับ ดี เอ็น เอ เลย ไม่ รอดูกันนะครับผม อืม ใกล้ถึงยอดแล้วนะครับ ใกล้ถึงยอดแล้ว โอเค ทะลุก้อนเมฆมาแล้ว แล้วก็ อืม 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 นี่ นี่เลยครับ อืม โอ้ รถไฟตกราง ตกราง ตกราง ไม่ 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 วิฮีเบบ อือหือ ตกรางแล้วยังไปต่อได้ อือหือ ป๊าบ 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 นี่นะครับ อือหือ อือหือ อ้าว ม้ามาจากไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อือหือ ปึ๊บ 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 อ่ะ แล้วตอนจะออกจะออกยังไงล่ะครับ ถ้าออกแล้วมันก็จะไปประตูนรกนะครับ เราออกไปเลย ป๊าบ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับก็จะไปในประตูนรกนะครับนี่ กันอีกเช่นเคยกันนะครับ อ่า นี่นะครับประตูนรก เอาละครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ ช่วยกดแชร์ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นนำเพื่อเป็นกำลังใจคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาเพียงแค่เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย